ครับสวัสดีครับผมคิงดัมซิ่งวันนี้ไม่มีงานครับเดี๋ยวจะเอารถเจ้าขายกับข้าวไป เที่ยวเล่นกันหน่อย เดี๋ยวขึ้นรถขายกับข้าวอ้าวล็อกล็อกล็อก โอ้ ไม่ได้ขึ้นแล้วครับงานนี้ <laughs> อยู่กับ อะไรล่ะแอด ร้อยโลครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ Let's go โอ้ปั่นลมครับปั่นลม โอ้มันลมลมมันหายครับลมมันหาย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้เย็นเนี่ย
อืม มีแหงดีบ่ <coughs> ไปแล้วครับไปแล้วส่วน <laughs> รถกู้ใจก็จอดที่นี่แหละ เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ข้างใน วันนี้ไม่มีงานทำไม่มีงานวิ่ง
จึกอะจึกอะจึก
โอ้โหโอ้้ย
โอ ไอ้เกียงสายขาดเดียเลย กินเลย
โอ้โห ครั้งที่สองนะครับเนี่ยที่ได้ขึ้นรถกับข้าวเนี่ย หอนดีจัด ครับคลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับว่าเออ พอดีผมจะทำสติกเกอร์นะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ ส่ง อะไรล่ะ เขาเรียกอะไรล่ะ ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ฟรีครับฟรี ของคิงดัมซิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ผมไปทำก่อน ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้ ส่งฟรีให้เลย ถ้าเกิดได้ดีสักหน่อยเดี๋ยวผมจะทำเสื้อให้ ส่งมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืม ส่งฟรี เดี๋ยวผมส่งให้ ให้ทำสติกเกอร์เสร็จก่อน กำลังจะฝาก พี่หนึ่งสายล่องพี่บูลทำอยู่ ดู นี่นี่บ้านบ้านของเอ่อแอดร้อยโลนะครับนี่ <laughs> นี่คือบ้านส่วนตัวครับ เสายางขังเหล็กครับ
ครับส่วนตัวครับส่วนตัวรีสอร์ทส่วนตัว
รีสอร์ทส่วนตัวว่างั้น
คืนละห้าร้อยนะครับ
คืนละห้าร้อย <laughs> ค่าแรงนะครับค่าแรง
ค่าแรง
<laughs> แก้ว เดี๋ยวไปชมครับรอชมรอชมกัน ครับเราก็มาถึงแล้วครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เราก็มาอยู่ที่โต้งการยางเหมือนเดิม มาดูครับว่าเขาทำอะไรกัน คอยดูนะครับว่าเขาทำอะไรกัน นี่ก็เปิ้ลร้อยสิบห้า อ๋อเขาจะทำเบรกรถลากครับรถลาก ดูครับไม่ไอ ไอพวกเรานี่ไม่ไม่ ไม่มีการมีงานทำเลยครับ อย่างนี้แหละครับ เป็นกิจวัตรประจำวัน
งานอะไรดีกันนะ งานดี เปิ้ลร้อยสิบห้าครับซ่อมซ่อมเบรก
ครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครอยากได้สติกเกอร์เนาะก็ ส่งเบอร์โทรที่อยู่มาใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะจะส่งให้ฟรีครับฟรี เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ